ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ คุณจะมีโอกาส go inter ไหมนะคะ ก็มาเช็คกันดูนะว่า คุณจะมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างภาษาหรือเปล่า จะได้ไปอยู่กับใครนะคะ จะได้ไปเรียน ไปทำงาน ไปหาคู่ ไปมีแฟน ไปใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศไหมนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ไปโซนยุโรปแต่ไปประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่านะ หรือสุดท้ายแล้วคุณจะอยู่เมืองไทยดีที่สุดนะคะ ก็ลองมาเช็คกันดูด้วยการดูไพ่นะคะ เช็คดวง pick a card กันนะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ ตัวเลือกเช่นเคยนะคะ ก็ทำสมาธิเลือกกองไพ่ใจเย็นๆ นั่งดูไปทีละกองนะคะว่าตุ๊กตาตัวไหนกองไพ่กองไหนจะให้คำตอบกับเราได้ชัดเจนมากที่สุด ว่าเรามีโอกาสจะได้ go inter ไปนอกไปอยู่อาศัยหรือว่าไปทำอะไรบ้างไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูคำตอบกันนะ และที่สำคัญมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ก็หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปสำหรับใครที่มีความฝันมีความหวังอยากจะไป อยากจะใช้ชีวิตอยู่ ถ้าหากไพ่บอกในอีกในเรื่องของแง่มุมหนึ่งอะค่ะ ก็อาจจะเป็นเหมือนกับการเปิดโอกาสนิดนึงเนาะในการแบบให้มีความ active มากขึ้น หรือว่าลองเช็คดูว่าความพยายามที่จะ go inter ของเราเนี่ยมันมีมากพอบ้างหรือยังนะคะ หรือว่ามันขัดในส่วนไหนติดโอกาสในส่วนไหนหรือบางคนนะคะ การอยู่เมืองไทยอาจจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากกว่าก็เป็นไปได้นะคะ แต่ยังไงก็ลองเช็คกันดูนะ อย่าเพิ่งอินมากจนเกินไป ยังไงซะมันก็เป็นการดูดวงเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมและรับฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันเลยว่า แต่ละกองไพ่เนี่ยมีคำตอบว่ายังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลยสวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะสำหรับหัวข้อคุณจะมีโอกาส go inter ไหม เราก็จะมาเช็คกันนะว่าคุณจะได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะ จะไปยังไง จะไปทำอะไรและมีชีวิตอยู่แบบไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยมองว่าบางทีคุณอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสในการย้ายไปอยู่ต่างชาตินักนะคะ ก็อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินนะ อาจจะติดขัดในเรื่องของภาระหน้าที่ ความรู้สึกอึดอัดใจที่จะต้องไปหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่าไม่น่าจะได้ย้ายไปอะนะสำหรับคนกองนี้อาจจะมีปัญหาหลายอย่าง แล้วก็มีความรู้สึกว่าจะต้องจัดการกับอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณไม่สะดวกในการไปได้ อืม บางทีอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะ การเงินหรือว่าเอ่อคุณอาจจะมีภาระนะคะ การท้อง การตั้งครรภ์มีบุตร หรือว่ามีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทย ทำให้ไม่สามารถที่จะออกไปต่างประเทศหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกได้นะคะ มันมีหน้าที่มีภารกิจที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะได้ไปนะคะ ไกลสุดก็คือประเทศเพื่อนบ้านในละแวกแถบเอเชียเนี่ยแหละที่น่าจะพอจะได้ไปนะ แล้วก็ส่วนใหญ่อะค่ะเหมือนมันจะไม่ค่อยมีในเรื่องของไพ่การเดินทางมากนะมีไพ่อัศวินไม้มาแค่อันเดียวนะคะ เหมือนกับว่าไปก็จะไม่ได้ไปไกลหรือว่าไปไปกลับๆในช่วงเวลาที่แบบ คุณจะได้ไปอ่ะ ซึ่งมันเป็นละแวกแบบเอเชียประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งไม่ได้ไกลถึงขั้นที่แบบจะไปยุโรปไปอะไรอย่างนี้มากนักนะ ส่วนตัวมองว่ามันอาจจะมีในเรื่องของภาระหน้าที่การงาน ครอบครัวที่คุณยังติดขัดอยู่ทำให้คุณเลือกหรือว่าตัดสินใจที่จะไปจริงๆจังๆไม่ได้นะคะ มันอาจจะมีภาระตรงเนี้ยที่แบกรับอยู่ เพราะงั้นกองเนี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ไปนะคะสำหรับการ go inter ไปอยู่ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าไปอาศัยอยู่เมืองนอกนะคะ ก็เรียกได้ว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละ เพราะคุณมีภาระ มีครอบครัว มีเรื่องของงานที่คุณจะต้องดูแล จะต้องจัดสรรอยู่นะคะ ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควร บางทีคุณอาจจะเครียดหรือว่าซีเรียสกับเรื่องพวกนี้มากจนเกินไปด้วยซ้ำนะ ยังไงก็ขอให้ระวังนะคะ ดูแลเรื่องของสุขภาพความคิด ความกังวลใจตรงนี้มันจะบั่นทอนในเรื่องของความฝันความหวังของคุณได้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ แม้เราจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่ว่าถ้าหากเรามีความฝันมีความหวังมีความต้องการนะคะ ยังไงก็ขอให้รักษาความสมดุลทางจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของเราอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ทำให้มันเกิดขึ้นจริงในเรื่องของความฝันความหวังไว้ บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนกับบุญจัดสรรที่ให้เราอ่ะได้ไปพบ โอกาสในเรื่องอื่นมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่อยากจะไป go inter ต่างชาติต่างภาษา แล้วเข้ามาดูคลิปในกองที่หนึ่งนี้นะคะ บางทีเรา อาจจะไม่ได้บุญสัมพันธ์ในการไปต่างประเทศในช่วงนี้ เพราะว่ามีภาระหน้าที่ในการที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัวแล้วก็การเงินนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะ มันก็เป็นการดูดวงโดยรวม บางทีอาจจะต้องรออีกสัก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ถ้าหากคุณปลดล็อกภาระตรงนั้นไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว ก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะว่ามันจะมีโอกาสในการไปต่างประเทศได้บ้างหรือเปล่าในอนาคตข้างหน้านะคะ แต่ว่าช่วงนี้เน้นย้ำว่ารับผิดชอบหน้าที่ของคุณให้ดีก่อน ดูแลคนในครอบครัวให้ดีก่อน แล้วก็ปรับทัศนคติของคุณนะคะ ให้มองโลกในแง่บวกให้มากขึ้น บางทีความเครียดความกังวลความคิดเยอะการไม่ปล่อยวางจากความฝัน แล้วก็ไม่มองในปัจจุบันมันจะทำให้คุณยิ่งเหนื่อยหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะงั้นขอให้ระวังในเรื่องนี้ ความฝันยังคงรอเราอยู่เสมอค่ะ ขอให้เคลียร์ปัญหาเดิมๆ หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุดก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาสานฝันต่อในอนาคตก็ยังไม่สายค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ การกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ให้กำลังใจน่ารักน่ารักที่พูดคุยกันมานะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะสำหรับหัวข้อคุณมีโอกาสจะ go inter ไหมก็มาเช็คกันดูนะว่าคุณจะได้ไปต่างชาติต่างภาษาจะไปอยู่ยังไงไปทำอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยมองดูแล้วปัญหาอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะนะคะคุณเองก็อาจจะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหรือว่ามีการงานนะคะที่คุณจะต้องดูแลแล้วมันก็เหมือนกับว่ามีเรื่องของคนที่แบบเป็นเด็กกว่าหรือว่าอาจจะหมายถึงเด็กหมายถึงลูกก็ได้นะคะที่คุณจะต้องเลี้ยงดูหรือว่ามันอาจจะมีภาระค่ะที่คุณไม่สามารถจะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศได้เลยไม่สามารถจะไป go inter แบบถาวรได้นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องราวค่ะมันอาจจะมีบางอย่างนะที่คุณเองก็อาจจะมี connection หรือว่ามีเพื่อนหรือว่ามีสังคมอะค่ะที่ไปอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าดูแล้วเหมือนมันยังมี connection อยู่นะเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษามันอาจจะมีการไปทำธุรกิจนะคะไปไปกลับๆอะไรประมาณนี้มีการแบบค่อยๆเริ่มต้นในเรื่องของการเงินการงานที่อาจจะเกี่ยวเนื่องนะคะกับต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปอยู่ถาวรนะก็เรียกได้ว่ามันมีเรื่องแบบการเดินทางมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารการอาจจะเป็นการทำงานที่มี connection กับประเทศไทยอะไรประมาณนี้ก็ได้อะค่ะแต่ไม่ได้ไปอยู่อาศัยแล้วก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่อารมณ์แบบว่ามันจะมีการติดต่อมีอะไรที่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติเกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างประเทศอะไรพวกนี้อยู่พอสมควรนะคะก็มองแล้วอาจจะไม่ถึงขั้นยุโรปซะทีเดียวนะอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านด้วยก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ไม้ซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ยังไงคนกองเนี้ยถ้าอยาก go inter ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะคุณก็ได้มีการ connection นะคะกับคนที่อยู่ต่างแดนแน่ๆนะคะสำหรับคนกองนี้อาจจะมีการแบบไปไปกลับๆการวนเวียนในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นย้ายไปอยู่ซะทีเดียวเพราะว่ามันมีทั้งภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทั้งการงานที่ต้องคอยดูแลแล้วก็เรื่องราวนะคะที่เกี่ยวกับแบบเพื่อนฝูง connection อะไรพวกนี้อยู่เมืองไทยมันค่อนข้างจะให้ความสบายใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณมากกว่าในเรื่องของ connection เพื่อนฝูงการเงินการงานพวกนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์แล้วก็อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะหากคุณต้องการจะไปจริงๆเชื่อว่าคนกองนี้ไปได้แน่ๆนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ที่เรียกได้ว่าเป็นการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วอะค่ะในเรื่องของการทำ connection การเริ่มต้นการงานอะไรพวกนี้นะคะเพียงแต่ว่าถ้าหากคุณต้องการจะไปอยู่จริงๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องเคลียร์ตัวเองเยอะหน่อยนะสำหรับคนกองนี้ต้องเปลี่ยนแบบค่อนข้างจะเยอะอะเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงเรื่องของวัฒนธรรมอะไรพวกเนี้ยต้องทำใจเรื่องนี้ให้เยอะๆนะคะเพราะว่ามันมีไพ่แบบเหมือนกับว่ามันมีไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นนะถ้าหากคุณต้องการจะไปอยู่จริงๆนี่เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็ไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ใช้ได้สำหรับทุกคนนะคะเพราะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าการอยู่ที่เนี่ยมันมีความสบายใจกว่าโดยที่คุณไม่ต้อง ปรับตัวอะไรมากมายนักอะค่ะ ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าอยู่เมืองไทยก็มีการเงินการงานที่เป็นไปได้ในแง่ที่มันค่อนข้างจะดี เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่ของคนกองที่สองนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามในหัวข้อคุณจะมีโอกาส go inter ไหม เราก็จะมาเช็คกันดูนะคะว่าจะได้ไปอยู่ต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่า จะได้ไปทำอะไรหรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าถามว่าคนกองนี้นะไพ่ The World ก็มานะจ๊ะ The Lover ก็มีนะจ๊ะ ราชาเหรียญก็มาบอกได้เลยว่าได้ไปแน่ๆ แล้วอารมณ์มันจะเป็นเหมือนการไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ในต่างถิ่นต่างแดน การไปอยู่นะคะกับคนต่างชาติต่างภาษา คนที่คุณนั้นจะต้อง ใช้ความพยายามนะคะในการสื่อสารกับเขาพอสมควร อาจจะเป็นการไปอยู่กับคนรักนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Lover ขึ้นเนาะ เพียงแต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะที่ไปอ่ะมันเหมือนกับคุณจะต้องเหนื่อยหน่อยนึงอ่ะ คุณจะต้องพยายามหน่อยนึงในเรื่องของการจัดการกับตัวเองนะคะ การทำ เอ่อ ในเรื่องของการเรียนก็ด้วยนะ แล้วก็การฝึกภาษาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเยอะอะค่ะ ตรงนี้เหมือนกับมันจะทำให้คุณเหนื่อย แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันน่าถอดใจไปบ้างนะคะ เล็กน้อยเวลาที่จะต้องไปจริงๆอะนะ ส่วนถามว่าไปทำอะไรนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เป็นการไปสานความฝันในเรื่องของความรักความรู้สึกกับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคู่ต่างชาติหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็มีไพ่ราชาเหรียญขึ้นนะคะ ก็มีพลังงานของเพศชายที่ค่อนข้างจะเป็นคนต่างชาติ แล้วก็เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณด้วย แล้วก็ขอให้ระวังนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีความแบบไม่เข้าใจกันในเรื่องของการสื่อสารพอสมควร เพราะว่าขึ้นไพ่ห้าไม้ขึ้นมานะ มันเป็นความแบบสับสนขัดแย้งงงงวยในเรื่องของการสื่อสารนะคะ แล้วก็สำหรับถามว่าชีวิตที่ไปอยู่ที่นู่นนะคะ ถ้าหากได้ไปจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ คุณค่อนข้างจะเครียดแล้วก็คิดเยอะในช่วงแรกๆนะคะ มันเหมือนกับว่ามันต้องปรับตัวเยอะอะ การเงินก็ไม่เหมือนกัน ใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน ภาษาก็ไม่เหมือนกัน อะไรต่อมีอะไรอะค่อนข้างจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ ที่ต้องใช้ในเรื่องของการปรับตัวในช่วงแรกๆ หรือว่าการที่คุณนั้นจะต้องแบบใช้ในเรื่องของการเรียนการฝึกภาษาพวกนี้นะคะ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะจนได้ในช่วงแรกๆที่จะต้องไปนะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีไพ่ที่คุณบอก เอ่อ บอกว่าคุณอาจจะสื่อสาร จะสามารถปรับตัวได้นะคะ จะใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอย่างมีความสุขเลยแหละ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวนะคะ มีการใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะใหญ่ด้วย มีคุณพ่อคุณแม่ มีแฟน มีลูกอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะย้ายไปอยู่กับใครบางคนเพื่อไปสร้างครอบครัวที่เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่กันแบบยากจนนะ แต่ว่ามันต้องฝ่าฟันกันนิดนึง แล้วก็มีไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ คือความลุ่มหลงความสุขความหลงไหลซึ่งกันและกันนะคะ การมีความสุขอยู่กับ ความชื่นชอบในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะค่ะ อารมณ์แบบว่าถ้าหากคุณได้ผู้ต่างชาตินะ ก็คือเขาจะหลงเขาจะรักคุณมากๆ แล้วคุณเองก็หลงเขามากๆอะ แล้วก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีความสุข หาเงินหาทองช่วยกันนะคะ ช่วยกันแล้วก็เอ่อมีการสื่อสารกันที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะคะ เพียงแค่ช่วงเริ่มต้นอะมันค่อนข้างจะเหนื่อย ค่อนข้างจะหนัก ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็คิดเยอะพอสมควรนะคะ เพราะงั้นขอให้เตรียมใจเอาไว้นะคะ ถ้าหากใครที่เล็งเอาไว้ว่าจะไป go inter จริงๆเนี่ย ขอให้เตรียมใจเอาไว้ให้เข้มแข็งนะคะ เตรียมพลังเอาไว้สำหรับการต่อสู้ในช่วงแรกๆให้เยอะๆเข้าไว้ อะไรก็ตามนะคะ ที่เราจะต้องเริ่มต้นเนี่ย มันมักจะใช้พลังงานที่เหนื่อยเสมอ แต่เมื่อเราค่อยๆนะคะ ออกรถไป แล้วล้อมันก็จะค่อยๆหมุนไปเองอัตโนมัตินะคะ ถึงตอนนั้น การที่เราใส่ไฟในช่วงแรกๆอ่ะ มันจะทำให้เราวิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คงจะไม่เหนื่อยแล้วแหละหลังจากนั้นน่ะ เพราะว่าไพ่จบก็สวยนะ แถมยังมีความคลั่งไคล้ มีความหลงไหลลุ่มหลงกันสุดๆเลยด้วย เพราะงั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่กำลังฝึกภาษา กำลังพยายาม หรือว่ากำลังเสาะหาเนื้อคู่ของคุณที่จะไปอยู่เมืองนอกกันนะคะ ก็ลองพยายามขึ้นอีกนิดนึง เพื่อความสำเร็จความสมหวังในอนาคตของคุณเองนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือว่าทำอะไรก็ตามต่อให้อยู่เมืองไทยก็ต้องใช้ความพยายามไม่ต่างกันนะคะ เพราะงั้นเตรียมใจแล้วก็ fighting กับชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยน่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะ สำหรับหัวข้อคุณมีโอกาส go inter ไหม ก็มาเช็คกันดูนะคะว่าจะได้ไปต่างชาติต่างภาษาต่างแดนกันบ้างหรือเปล่านะคะ จะไปอยู่อาศัยไปทำอะไร สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ มองว่าคุณเองนะคะก็มีโอกาสนะจะได้ไปนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องขยันนิดนึงนะ make money สำรองตัวเองเอาไว้ เพื่อที่จะให้มีโอกาสได้ go inter นะคะ ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะ เพราะว่าคนกองเนี้ยถ้าจะไปจริงๆอะ คิดว่าต้องไปด้วยฐานะด้วยการเงินของตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ ต้องไปด้วยความแบบ ความพยายามของตัวเอง ความเหนื่อยยากของตัวเอง ความหวังที่แบบเหมือนกับว่าต้องไฟท์อะ เพื่อที่จะได้ ได้ไปตามความฝันที่ตัวเองต้องการจริงๆอะค่ะ ถึงจะได้ไปนะ ส่วนถามว่าไปทำอะไรนะคะ ไปทำอะไรก็มองว่าเนี่ยมันไปเพื่อความแฮปปี้ส่วนตัวนะคะ ไปเพื่อความสุขส่วนตัวล้วนๆเลยอะ อารมณ์แบบว่าอยากจะมีอารมณ์แบบไปเที่ยว ไปอยู่เมืองนอก ไปใช้ชีวิตแบบ อยู่ต่างแดนไปอยู่กับคนต่างชาติไปอยู่กับคนที่แบบคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้บ้างนะไปฝึกตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือว่ามันก็สอดคล้องกับช่วงแรกเนาะที่แบบว่าถ้าหากจะไปก็ต้องไปด้วยการเงินเนี่ยแหละเพราะงั้นนะคะไปเพื่อความสุขไปเพื่อความสนุกไปเพื่อเรียนรู้ชีวิตนะคะและถ้าถามว่าชีวิตในช่วงเวลาที่คุณเลือกที่จะไปอยู่ต่างแดนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนกองนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจะเป็นไปตามความรู้สึกของคุณเลยค่ะมันจะเป็นอะไรที่ fulfill มากๆเลยนะอารมณ์แบบทำให้หัวใจปองเอ่อพองโตทำให้ความรู้สึกแบบสนุกสนานได้ใช้ชีวิตตาม passion ในที่สุดฉันก็ได้มาอย่างที่ฉันต้องการแล้วอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้คุณนะ happy มีความสุขหลั่นล้ากับชีวิตนะคะอยากจะทำอะไรที่เคยคิดเอาไว้ก็ได้ทำนะคะก็วิ่งไปในจุดที่คุณอยากจะทำมันทั้งนั้นเลยนะบางคนก็อาจจะมีการแบบเตรียมแผนการนะคะอาจจะถึงขั้นที่แบบมาทำงานพาร์ทไทม์มาเรียนเพื่อแบบต่อวุฒิเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อให้ได้อยู่ได้ใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นแต่ส่วนตัวนะมองว่ามันเป็นไปเพื่อความสนุกของคุณล้วนๆเลยอะคุณไม่ได้คิดว่าจะต้องอยู่แบบตลอดชีวิตหรือว่าอะไรด้วยซ้ำแต่ว่าคุณแค่อยากจะมาแล้วก็อยากจะหาประสบการณ์ อยากจะมาเพื่อพัฒนาต่อยอดเลเวลของตัวเองให้สูงมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าเรียกได้ว่าจะมาได้เนี่ยต้องเหนื่อยก่อนนะคะต้องพยายามด้วยตัวเองสูงมากจริงๆนะเพราะว่าขึ้นแปดเหรียญมาเลยอะแล้วไพ่ใช้ชีวิตเนี่ยก็ขึ้นเจ็ดเหรียญแบบอะไรก็ตามอะค่ะที่คุณจะได้มาคุณต้องเป็นคนลงแรงต้องเป็นคนลงมือทำต้องไฟท์กับมันนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญก็มานะเรียกได้ว่ามันเป็นเป็นความแบบความสำเร็จที่มาด้วยน้ำพักน้ำแรงอะค่ะคนกองเนี้ยจะได้ไปก็ต่อเมื่อคุณไฟท์แล้วคุณชัดเจนกับเป้าหมายจริงๆและเมื่อไปแล้วอะค่ะคุณจะมีความสุขคุณจะรู้สึกได้ถึงความแบบความประสบความสำเร็จความแบบชัยชนะที่คุณแบบเตรียมการมาเพื่อที่จะมาที่นี่โดยเฉพาะแล้วมันเป็นน้ำพักน้ำแรงที่คุณตั้งใจมาด้วยตัวของคุณเองไม่ได้ง้อไม่ได้ขอใครมาอะไรประมาณนี้นะ เพราะงั้นคนกองนี้ได้ไปนะคะได้ไปด้วยความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตตาม passion ที่ตัวเองอยากจะได้ใช้อะไม่ว่าคุณอยากจะเที่ยวอยากจะเรียนอยากจะหาสังคมหรือว่าอยากจะทำงานเล็กๆน้อยๆอะไรเพื่อต่อยอดประสบการณ์ของคุณนะคะก็ได้ไปแน่นอนค่ะถ้าหากคุณพยายามมากพอนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะยังไงก็ขอให้ fighting เข้าไว้นะถ้าหากใครที่มีความฝันมีความหวังอยากจะทำอะไรอยากจะไปที่ไหนนะคะขอให้รักษา passion ในการเติมเต็มตัวเองเพื่อไปให้ถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตให้ได้นะคะขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์การคอมเมนต์พูดคุยน่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็การรับชมรับฟังด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ